สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีความภาษาฉันค่ะ กับภาษาแสนสนุกง่ายๆ ไม่เครียดไม่ค่ะ สบายๆ มีมุกตลกบ้างไม่ตลกบ้าง ลองมาติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้น้องกู้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่เทปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แค่นี้เองเหรอ แต่งหน้าตั้งนาน แค่เนี้ย เฮ้ยเซ็งเลยเรา
สวัสดีครับ กับผมนายนายะครับ โคตรเร็ว
ทำอะไรอยู่
พูดที่รายการเปิดแล้ว
รายการอะไร
รายการนี้จ้างมาเล่นเนี่ย
ใครจ้าง
มึงพูดไปกัน
ชื่อแพรวค่ะ วันนี้จะมาดำเนินรายการตีความภาษาชั้น วันนี้นะคะจะมาอธิบายความหมาย ที่เราพูดกันอยู่ทุกๆวันว่าแปลว่าอะไรที่พูดกันอยู่ทุกวันนี้รู้ความหมายกันหรือเปล่า
เฮ้ย จบแล้วเหรอ ตื่นยังเนี่ย มันกับไรวิญญาณ เอาเป็นว่า วันเนี้ย เนื่องในโอกาสเหมือนตอนแรกเนี่ย เอาคำแบบง่ายๆที่แบบ อุ่นไรเลยคนรู้จักได้ยินกันมาทั่วประเทศนะครับตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์เนี่ย นี่เลยกับคำว่า ผีสางนางไม้
เป็นอะไร
ขัดได้ไหม เอาเป็นว่า คำง่ายๆแบบนี้แพรต้องเคยได้ยิน
ไม่
แพรต้องรู้ความ
ไม่
คำว่าเราไปฟังความหมายของคำนี้กัน
ไม่
เลยครับ ง่าย มันก็มักจะมีความหมายง่ายๆนะครับ ฟังไว้นะแพรจะได้รู้อะไรของเขาซะบ้าง คำว่าผีสางนางไม้เนี่ย มีความหมายดังนี้ ผีสาง คือ ผีที่เกิดมาเพื่อสางผม ส่วนนางไม้เนี่ย มีหน้าที่ให้ผีสางสางผม ยังไงล่ะครับ เห็นไหม
ผมอยากมา อุ้ย เหา อร่อยจัง สกปรกจุงเบย มีเหาด้วย
ไม่ได้สกปรก เลี้ยงไว้กินตอนหิว ใครอนุญาตให้กิน เก็บไว้กินเอง
โอ้ ขี้เหนียวจัง
อยู่ๆกินของเขาได้ไง ทุเรศจริง
เออ ขี้งก จังเลย นี่แน่ นี่แน
โอ้ย
่
บ้าจริง เขาไม่ได้สกปรก นี่แน่ ตีให้
เอย เจ็บจังเลย
สมน้ำหน้า
ขำอะไร
โห ความรู้แน่น อย่างกับศาสตราจารย์เนาะ ผีสางผม นางไม้บรรทัด จบเหอะ ขอร้อง ได้โปรด อ้อนวอน จบ นะ จบเหอะ ลาค่ะท่านผู้ชม ลาสิ
ลาเลยแล้วยัง รอดูก่อนครับท่านผู้ชมยังมีช่วงสุดท้าย ไปดูกัน
ไม่ไป
ไป
จบเหอะ
สวัสดีครับ จากที่ฟัง ผู้ดำเนินรายการสองคนที่พูดเกี่ยวกับผีสางนางไม้อะไร ไม่รู้ไปแปลอะไรกันยังไงก็งงๆนิดนึงนะครับ ผมก็เลยได้ไปลองศึกษาหาข้อมูลมาเพิ่มเติม เกี่ยวกับผีสางนางไม้ ก็พอจะสรุปได้ตามความเข้าใจของผมว่า เป็นความเชื่อที่สร้างขึ้นมาเพื่อ ให้ผู้คนเนี่ยเกรงกลัว แล้วก็ไม่กล้าตัดไม้ นี่ถ้าหากว่าไม่มีคำว่าผีสางนางไม้เนี่ยป่านเนี้ย ป่าโดนตัดไปหมดแล้ว นี่ขนาดยังเกรงๆกันนะครับว่า ผีสางนางไม้จะแอบมาลงโทษพวกที่ทำลายป่า ยังตัดกันซะเกือบเกลียนเลย เฮ้ย คนพวกเนี้ย ไม่กลัวผีสางนางไม้จะมา ลงโทษกันบ้างเลย ไปดีกว่า